ค่ะดิฉันจันจุรีบุ่งหวายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อรชรทับทิมทองค่ะ
ผมไพศาลวสถิตครับ ผู้รับผลกระทบชาวนางรองครับ
ค่ะ
ครับผมธีรเทพทับทิมทองนะครับผู้อยู่อาศัยที่อยู่ในรัศมีไม่เกิน50 เมตร
ครับผมสุรศักดิ์เพชรสว่างครับผม
สมคิดเอกอนันต์วงศ์ครับผู้ถูกกระทบเป็นไวยาวัจกรวัดกลางนางรองด้วยครับ
ผมวรวิทย์รัตนโสดครับ
ผมบุญรอดเล็กดาบ้านอยู่ติดถนนเลย
ดนุเดช ตรีรัตนกุลพรครับระยะ500 เมตรครับ
ผมนายกิมนีรุ่งพิพัฒน์ถาวร ที่ปรึกษา นายกสมาคมพุทธธรรมสงเคราะห์นางรองครับ
ค่ะสุกัญญาค่ะได้รับผลกระทบในระยะ500 เมตร
ครับผมคุณเดชปัญญาเร็วนะฮะร้านติดถนนเลยครับผม
ครับผมสมเกียรติธรรมนี ผู้เป็นผู้อยู่อาศัยติดถนนเพียง5 เมตรครับสี่แยกวัดขุนก้อง
เหลือครับผมประเสริฐลิ้มวัฒวรครับร้านมงคลการไฟฟ้านะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านหลังมีด้านหลังท่านใช่ไหมคะที่มาใหม่
ผมสัมพันธ์ศรีสุนะครับผู้รับผลกระทบระยะ50 เมตร
ได้ไหมคะพอดีไม่ได้ยินเสียงเสียงอัชราจะดังกว่า
ผมสัมพันธ์ศรีสุนะครับผู้รับผลกระทบในระยะ50 เมตรครับ
ผมผู้คัดค้านการแทนของทุกระดับนะครับทุกกรณีครับก็เอาทางไล่เมืองอย่างเดียวครับ แล้วผมอยากเล่าเรื่องให้เป็นได้ข้อสรุปทีเดียวเพราะมันหลายครั้งหลายคราวแล้ว เวลา เอาไอ้มติของที่ประชุมอะไรไม่เคยไปรายงานไปทางนั้นเลย ผมอยากรู้
แสดงว่าท่านมาที่หลังใช่ไหมคะเมื่อกี้ท่านเพิ่งมาใช่ไหมคะ
ผมมาแค่ทุกครั้ง
ไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้เนี่ยท่านเพิ่งขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะเมื่อกี้เราได้อธิบายเบื้องต้นแล้วขออนุญาตท่านช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ให้ฟังเสียงคนที่อยู่กระทบไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่รู้ แบบไหนผมไม่เข้าใจนะมันหลายครั้งหลายคราวแล้วที่ ได้มาเรียก มาหาปัญหาหรือเหมือนกับว่าเรียกมารับทราบไม่ใช่เรียกมาให้มาออกความคิดเห็นอะไรลักษณะนี้ ครับขอบคุณมากครับ
ท่านยังไม่ได้แจ้งชื่อท่านไม่ประสงค์แจ้งชื่อใช่ไหมคะ ของท่านที่มานี่ไม่ประสงค์แจ้งชื่อนะคะ ค่ะอีกท่านหนึ่งล่ะคะ ไม่ประสงค์แจ้งชื่อนะคะค่ะมีสองท่านที่ไม่ประสงค์แจ้งชื่อนะคะโดยข้อมูลของ PDPA นะคะถ้าท่านใดไม่ประสงค์แจ้งชื่อนะคะท่านเต็มใจได้นะคะแล้วเราจะไม่บันทึกภาพท่านนะคะรวมทั้ง เนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะท่านสามารถที่จะไม่แจ้งชื่อหรือไม่ประสงค์ออกนามได้ไม่สามารถให้เราบันทึกภาพได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลของท่านเราก็จะบันทึกไว้เป็นความลับ <laughs> ลับจริงๆนะคะค่ะค่ะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ ท่านนายแพทย์ <laughs> ไพศาลนะคะซึ่งเราได้มีหนังสือขอเข้าพบปรึกษาหารือกับท่านนะคะที่นำเรียนแจ้งเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนแจ้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจาก ความคิดเห็นของทุกท่านที่ผ่านการประชุมนะคะเวทีรับฟังความคิดเห็นของโครงการซึ่งเราจัดทั้งหมด5ครั้งแต่อาจจะหลายเวทีเราได้รับทราบความต้องการความคิดเห็นของท่านค่ะและข้อมูลของทุกท่านนะคะรวมทั้งชื่อของท่านด้วยเราได้กลับนำเรียนเสนอกับท่านในส่วนของผู้บริหารของกรมทางหลวงตั้งแต่ท่านอธิบดีกรมทางหลวงท่านรองอธิบดีกรมทางหลวงท่านวิศวกรใหญ่ท่านผู้อำนวยการสำนักสำรวจและออกแบบนะคะท่านได้รับทราบข้อมูลทั้งหมดค่ะ นี่ท่านบอกว่า อย่างไรก็ตามนะคะในฐานะที่เป็นที่บริษัทที่ปรึกษาของโครงการ เราลองไปทำความเข้าใจ แล้วไปค้นคว้าแสวงหาความจริงหรือว่าความต้องการที่แท้จริงของท่านนะคะอาจจะเป็นการจัดแบบเวทีกลุ่มย่อยหรือว่าเล็กๆนะคะแต่นี่เขาบอกว่าเนื่องจากว่าที่ผ่านมานะคะท่านคุณหมอไพศาลก็ได้ติดตามความก้าวหน้าของงานมาโดยตลอดได้ติดตามสอบถามข้อมูลไปที่กรมทางหลวงตลอดดังนั้นเราจึงมีจดหมายเชิญนะคะจากกรมทางหลวงนำเรียนเข้าพบท่านเพื่อที่จะชี้แจงประชาสัมพันธ์โครงการและรับฟังความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งในส่วนนั้นนะที่เลือกคัดเลือกท่านคุณหมอไพศาลเนื่องจากว่าท่านเป็นตัวแทนของกลุ่มอนุรักษ์นางรองหรือพื้นที่นางรองนะคะตอนนั้นและในวันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีค่ะที่เราได้มีสมาชิกในส่วนของพื้นที่นางรองเองเข้ามาร่วมประชุมนะคะสำหรับในโอกาสนี้นะคะอยากจะขออนุญาตนะคะที่จะร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของการประชุมครั้งนี้ก็คือเป็นการเข้าพบปรึกษาหารือเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ และก็รับฟังความคิดเห็นนะคะคือทุกความคิดเห็นของท่านเรามีการบันทึกนะคะเราก็จะได้นำเรียนให้ท่านทราบนะคะเพื่อที่ข้อมูลต่างๆเหล่านี้พอเรานำเรียนแล้วก็จะอยู่ที่การตัดสินใจของระดับผู้บริหารแล้วค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะในวันนี้ก็อยากจะมารับทราบข้อมูลนะคะสภาพแวดล้อมปัจจุบันของสภาพพื้นที่นะคะซึ่งในส่วนของโครงการเองนะคะก็ยืนยันว่ารูปแบบของการ ก่อสร้างทางยกระดับเนี่ยเรายังคงเป็นรูปแบบเดิมนะคะแต่ที่ทุกท่านได้รับทราบนะคะเราก็จะไม่นำไปเสนอแล้วนะคะเพราะวันนี้เราอยากมาฟังความคิดเห็นของท่านก็เลยอยากจะรับทราบในเรื่องของสภาพปัจจุบันแล้วก็ความคิดเห็นของท่านลึกๆเลยค่ะที่จะได้มาร่วมแลกเปลี่ยนกันไม่ทราบท่านใดจะเริ่มเป็นท่านแรกคะหรือท่านจะเป็นท่านคุณหมอไพศาลก่อนคะ เดี๋ยวนำไมโครโฟนให้ท่านค่ะ ท่านใดก่อนคะ